โอเคก็อยู่ใน World War Two Hero กันเหมือนเดิมนะครับ สนามยิงปืนเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นผมจะขอข้ามก็แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้จะเริ่มด้วย Mosin Nagant นะครับ วันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยเพราะว่า Mosin Nagant จะมีสามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือแบบนี้ แบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ โอเค ตัวจะกี่นัดกันดูครับ ตัวสองนัดนะครับ นี่เป็น Mosin รุ่นธรรมดา แต่นี่ที่หัว ตะกี้น่าจะเล็งพลาด โอเค อันนี้ก็ หัวครับ หนึ่งนัดตาย ยี่สิบเมตร โอเค ยี่สิบเมตรก็คือสองนัดครับ อ่า ทีนี้หัว ยี่สิบเมตร หนึ่งนัดตายครับ อ่ะเป็นห้าสิบเมตรนู่น อ่า ทีนี้เริ่มจากหัวเลยก็น่าจะดีกว่า อันนี้ยาตะคาแบบนึงนะครับ โอเคกลับมาแล้ว โอเค จะได้ง่ายขึ้น ที่ตัว ที่ตัวสองนัดตายนะครับ ที่โหลดครับ ที่หัวจะกี่นัดตายมาดูกันเนาะ ที่หัวหนึ่งนัดตายครับ ทีนี้ก็เริ่ม ต้องใช้กล้องแล้วล่ะครับ นี่ ก็เป็นแปดสิบเมตรนู่น ทีนี้ก็เริ่มจากตัวก่อน ก็ ระยะแปดสิบเมตร ตัวสองนัดตายครับ ที่หัวบ้าง ที่หัวหนึ่งนัดตายครับ นี้ก็จะอัพเป็นหนึ่งร้อยเมตร อยู่ตรงนู้นเลย เอาหัวก่อน หนึ่ง หัวสามนัดตายครับ ทีนี้ ตัวบ้าง อุ้ย รีโหลด เมื่อกี้สามนัดแล้ว สี่ ห้า ที่ตัวห้านัดตายครับ อ่า ทีนี้ก็จะเป็น Mosin Nagant Collectible นะครับ นี่ นี่ สวยมาก นี่ ลวดลายทอง ทองเงินครับ ทีนี้ เริ่มจากสิบเมตรเหมือนเดิมนี่ เห็นตัว หนึ่งนัดตายครับ ที่หัวก็คือหนึ่งนัดตายแน่ๆดู ยิงด้วยครับ หนึ่งนัดตาย ยี่สิบเมตรก็ไม่น่าจะต่าง จริงด้วย หัวก็ หนึ่งนัดตาย ห้าสิบเมตร หนึ่งนัดตายครับ หัว หนึ่งนัดตายครับ โอ้รู้สึกว่า จะดีขึ้นเรื่อยๆนะโมซินอ่าทีนี้กล้องตัวนี้แหละ เป็นแปดสิบเมตร ทีนี้ก็จะเป็น หนึ่งนัดตายครับที่หัว หนึ่งนัดตายครับนี่อัพเป็นร้อยเมตรแหละ ร้อยเมตรนู่น ที่ตัวก่อนหนึ่ง สอง สาม ที่ตัวสามนัดตายครับที่หัว ที่หัวสองนัดตายครับ โอเคทีนี้ก็จะเป็น mosin nagant sniper ทีนี้ก็จะใส่สลับกระสุนแล้วกระสุนเจาะเกราะเหมือนเดิม นี่ มีลายพรางใบไม้เยอะแยะมากมายเลย นี่ อ่าทีนี้ เริ่มที่ตัวเหมือนเดิม หนึ่งนัดตายครับ หัว หนึ่งนัดตายครับก็ไม่ต่างอะไรกับ Mosin Collectible เลย อ่าทีนี้เป็นยี่สิบเมตรเหมือนเดิม อ่าหนึ่งนัดตาย หัวหนึ่งนัดตาย ห้าสิบเมตรล่ะ หนึ่งนัดตาย ตัว โอ้โอ้ ยิงพลาด หัวหนึ่งนัดตายครับ ทีนี้อัพแปดสิบเมตรแล้วก็สวมกล้องของเขาที่ให้มา ขีดตัว หนึ่งนัดตายครับ ที่หัว หนึ่งนัดตายครับ หนึ่งร้อยเมตรล่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามนัดตายครับเอ่อในระยะร้อยเมตรที่ตัว ที่หัวแล้วครับดูดิกัน หนึ่ง สองไม่โดน สอง หัวสองนัดตายครับก็เหมือนกับ Mosin Collectible เลย โอเคแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ